ไอแซคคอนนี่เฉลิมศักดิ์อักขีนะครับคู่เซนเตอร์ขึ้นมา เปิดโดยเอกเรครับ เอกชัย เตะมุมของเทโรครับ วันนี้ผู้ตัดสินคุณภัทราวุฒิขันธวิชัยนะครับ อ้าวอ้าวอ้าว <laughs> เพิ่งเตือนไปแบบๆครับมีปัญหากันอีกแล้ว เอาครับให้สัญญาณแล้วปั่นลึกมาเสาไกลนะครับได้โขกด้วยบอลไปตรงตัวกิติพงศ์ครับ
ตรงกรอบด้วยนะครับแต่ว่าท้ายไปตรงตัวกิติพงศ์ครับยืนตรงนั้นพอดีเลยครับ
คือบอลมันเบาไปด้วยนะครับ
ดีที่สารัตวิ่งมาช่วยทำลายจังหวะของเฉลิมศักดิ์ด้วยนะครับ
ทางไอศักดิ์คอนนี่แล้วก็เฉลิมศักดิ์ขี ทุ่มมาครับ
แล้วลูกเก่งของทางคอนนี้ จังหวะ ถึงบอลโดนลุมสองสามคนเลยครับพิธีวัฒน์
ตรงกรอบก็ไม่น่าเซฟไหวนะครับโอ้โหจังหวะสกัดของชนภัทร แต่ก็ต้องเล่นนะครับชนภัทรไม่มีทางเลือกครับถ้าหลุดไปไปด้านหลังก็เจอบาโบครับหนึ่งหนึ่ง เตะมุมหยอดมาลูกนี้ได้เสยครับแต่ว่าลูกนี้สวยเลยครับ บอลที่บาโบมาร์คแลนดรี บาโบรอเพื่อนครับ คืนกลับมาเอกชัยเอกชัยเปิดใส่ลูกนี้อย่างสกัดไว้ได้ครับชนภัทร
ผ่านมา ยี่สิบห้า นาทีนะครับโปลิศเทโรกับ บี จี ยังทำอะไรกันไม่ได้นะครับเสมออยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ ครองบอลนี่ดู ทีมเจ้าบ้านยังเหนือกว่านิดหน่อยนะครับ
หยอดมาลูกนี้ได้โขกด้วยยังติดอีกครับได้มงตลอดเลยครับเจนพบคืนกลับมาให้เอกชัยเอกชัยเปิดอัดเข้าไปเสาแรกอย่างโดนเคลียร์ทิ้งออกมา